Post โควิด สิบเก้า นั้นเนี่ยกำลังมาอย่างร้ายแรงมากท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าเมื่อประมาณสักไม่นานมานี้เองประเทศสิงคโปร์ยุบสภาแล้วก็การยุบสภาประเทศสิงคโปร์ดรสมคิดจตุรสุพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีก็เอาการยุบสภาเป็นตัวอย่างมาเล่าให้ฟังก็เลยถูกมโนเข้าใจผิดไปบอกดรสมคิดยุให้พลังประชารัฐยุบสภาไม่ใช่ลีเสียนหลุงยุบสภาไปตอนนั้นเพราะลีเสียนหลุงเขารู้ว่าสิงคโปร์กำลังจะพินาศฉิบหายแล้วก็ล่าสุดเมื่อสองวันที่ผ่านมานี้พินาศฉิบหายแล้วก็คือว่าเศรษฐกิจของสิงคโปร์ถดถอยไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับถดถอยไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกือบครึ่งหนึ่งทั้งนั้นสิงคโปร์มีประชากรแค่สามล้านกว่าคนเองสามล้านกว่าคนเศรษฐกิจถดถอยเพราะว่าสิงคโปร์นั้นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า export based country ก็คือว่าเป็นประเทศที่พึ่งรายได้มาจากสองทางทางแรกคือการส่งออกและทางที่สองคือการท่องเที่ยวสิงคโปร์หายไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมรู้ว่าประเทศไทยตอนนี้ติดลบอยู่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อังกฤษก็เช่นกันในขณะนี้แรงงานอังกฤษคนงานที่อังกฤษนะฮะบริษัทต่างๆใหญ่ๆที่อังกฤษตอนนี้พากันปลดปล่อยคนงานให้ออกกันอเมริกาแน่นอนที่สุดแล้วตอนนี้อเมริกามีคนว่างงานประมาณเกือบเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดอายุของคนที่สามารถใช้แรงงานได้เรามาดูประเทศไทยกันบ้างเศรษฐกิจเริ่มตกในไตรมาสแรกปลายไตรมาสแรกเพราะว่าโควิดเริ่มระบาดประมาณกุมภาพันธ์ต่อมีนาคมนั่นคือไตรมาสแรกแล้วก็ระบาดหนักเข้ามาไตรมาสที่สองก็คือเมษาพฤษภามิถุนาเพิ่งผ่านไปเมษาพฤษภามิถุนาคือช่วงเก้าสิบวันที่คนได้เงินชดเชยกันคนละ ห้าพัน บาทมีการล็อกดาวน์ประมาณสักสองเดือนเสร็จแล้วเศรษฐกิจมันกำลังจะเริ่มฟื้นขึ้นมาแต่ท่านผู้ชมครับสิ่งที่เราจะเห็นได้ชัดที่สุดก็คือว่าไตรมาสที่สามนี้แหละเดือนนี้กรกฎาคมสิงหากันยาสามเดือนนี้พูดได้ชัดเจนแล้วว่ารูปธรรมหลายๆอย่างที่ทำให้ทุกอย่างพังพินาศฉิบหายหมดกำลังจะมาให้เราเห็นในไตรมาสที่สามท่านผู้ชมครับไม่ต้องไปคิดอะไรมากผมเคยกราบเรียนท่านผู้ชมแล้วว่าผมเป็นคนที่มองเรื่องโควิด สิบเก้า ผมมองโลกในแง่ร้ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องโควิด สิบเก้า ผมไม่ได้มองในแง่ดีเหตุผลที่มองในแง่ร้ายก็เพราะว่าง่ายนิดเดียวข้อแรกวัคซีนที่จะออกมานั้นเขาบอกว่าจะออกมาในขณะนี้ข่าวล่าสุดก็คือว่าวัคซีนของบริษัทบริษัทหนึ่งชื่อโมเดอร์นาที่ประเทศสหรัฐอเมริกากำลังถึงขั้นที่สามแล้วก็คือว่าขั้นที่ทดลองกับคนแล้วเมื่อทดลองกับคนแล้วอีกสามเดือนถึงจะพอรู้เรื่องหรืออย่างเร็วที่สุดก็จะออกต้นปีหน้าเพราะฉะนั้นจากนี้ไปจนกระทั่งก่อนวัคซีนจะออกนั้นอุปสงค์จำได้ไหมท่านผู้ชมหลักทางคำศัพท์ทางเศรษฐศาสตร์ที่ผมพูดคือ demand ความต้องการในสินค้าต่างๆมันหายไปหมดมันไม่มีเหลือเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อมันไม่มีเหลือแล้วเนี่ยสินค้าที่มีจะขายอะไรไม่สามารถจะขายได้คนทำงานจะทำให้ใครเอาให้บริการกับใครก็ไม่มีสามารถจะให้บริการได้และจู่ๆมีไอ้บ้าทหารอียิปต์แล้วยายเด็กตัวแสบลูกของสถานกงสุลซูดานเกิดติดโควิดแล้วมาอาละวาดเดินไปเดินมาอยู่ในกรุงเทพมหานครอีกคนนึงไปอยู่ที่ระยองทำให้พี่น้องชาวระยองต้องลำบากมากเอาละทั้งหมดเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นว่านี่แค่เป็นจุดจุลภาคเล็กๆที่ให้เห็นว่าเริ่มจะขยายตัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไป เรื่อยๆท่านผู้ชมจะเริ่มเห็นแล้วว่าภายในไม่เกินเดือนสองเดือนข้างหน้านี้สิงหากับกันยาท่านผู้ชมจะเริ่มเห็นคนว่างงานและตกงานกันมากขึ้นท่านผู้ชมรู้ใช่ไหมฮะว่าถ้าเรียนจบกับภาคการศึกษาของอุดมศึกษาในปีนี้นะฮะจะมีเด็กที่ว่างงานที่เรียนจบปริญญาตรีแล้วทั้งที่อยู่ว่างปัจจุบันกับเด็กที่ว่างใหม่ล้านกว่าคนท่านผู้ชมคนว่างงานล้านกว่าคนตายหรือไม่ตายท่านผู้ชมไม่มีทางรอดเลยเราจะแก้ไขปัญหายังไงและผมก็จะโยงไปเห็นอีกเหมือนกันว่าทำไมทิศทางของรัฐบาลชุดนี้ซึ่งกำลังจะไปได้ดีกำลังจะหยุดชะงักแล้วงบฟื้นฟูสี่แสนล้านที่เขาคุยกันว่าจะมาฟื้นฟูเศรษฐกิจผิดหมดเรากลับมาที่โลกก่อนอังกฤษตอนนี้กำลังลำบากมากสิงคโปร์ก็ลำบากมากอเมริกาก็ลำบากมากญี่ปุ่นระบาดเป็นครั้งที่สองแล้วตอนนี้ที่ญี่ปุ่นคำถามมีอยู่ว่าจำได้ไหมฮะท่านผู้ชมจำได้ไหมฮะว่านายอาเบะบอกว่าปีหน้ามิถุนายนโอลิมปิกจะจัดผมยังเชื่อว่าด้วยเหตุการณ์แบบนี้นายอาเบะจัดโอลิมปิกไม่ได้เพราะถึงจัดได้คำถามมีว่าจะมีใครไปมั่งแล้วคนที่จะบินเข้ามาจากทั่วโลกเพื่อจะมาดูกีฬาโอลิมปิกนั้นเนี่ยถ้ามาจากแอฟริกามาจากบราซิลมาจากยุโรปที่ยังมีเชื้อติดอยู่ค้างอยู่เนี่ยญี่ปุ่นจะว่ายังไงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโควิด สิบเก้า ก็คือนรกของการค้าการขายคนที่เคยใช้ชีวิตปกติจะใช้ไม่ได้ต้องหยุดจำได้ไหมผมเคยเรียนท่านผู้ชมมาหลายครั้งหลายคราผมบอกว่ายุคนี้มันไม่ใช่ยุค New Normal อย่างเดียวมันเป็นยุควิกฤตท่านผู้ชมระมัดระวังตัวไว้เงินทองมีอยู่เก็บเงินสดเอาไว้อย่าไปเล่นหุ้นอย่าไปเก็งกำไรอย่าไปซื้อทองอย่าไปโน่นอย่าไปนี่อะไรถ้าไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่ก็ไม่ต้องซื้ออะไรถ้าขายได้ออกไปตอนนี้ยังพอขายได้ขายไหมเถอะถ้ายิ่งขายได้กำไรบ้างนิดหน่อยรีบขายทิ้งไปเลยไม่ต้องไปหวงแหนไม่ต้องไปเสียดายไม่ต้องไปรอว่าเดี๋ยวรอสักนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวเงินทองมันจะกำไรมากขึ้นกว่าเก่าหรือถึงแม้จะขาดทุนบ้างเล็กน้อยก็ขายทิ้งมันกำเงินสดเอาไว้กับตัวเองดีที่สุดท่านผู้ชมแล้วก็ใช้ชีวิตแบบปกติใช้ชีวิตอย่างสมถะจริงๆแล้วโควิด สิบเก้า นั้นทั่วโลกถ้าทั่วโลกคิดออกคิดเป็นทั่วโลกสามารถที่จะหยุดยั้งวิถีทางเศรษฐกิจในลักษณะที่เป็นทุนนิยมกลับมาใช้ชีวิตแบบสมถะท่านผู้ชมจำได้ไหมว่าตอนที่โควิด สิบเก้า เกิดขึ้นโอ้ทะเลสวยปลาโลมากลับเข้ามาแม่น้ำใสอากาศอยู่บนท้องฟ้าเห็นเมฆชัดเจนไม่เหมือนกับที่สมัยที่โควิดยังไม่มามีแต่เมฆหมอกมีควันมีฝุ่นเต็มไปหมดคุณภาพชีวิตดีขึ้นอย่างมหาศาลท่านผู้ชมครับผมถามว่าคุณภาพชีวิตนี้ท่านผู้ชมจะตีราคามันเท่าไหร่ท่านผู้ชมตีไม่ได้หรอกราคานี้คุณภาพชีวิตตรงนี้บางครั้งเราอาจจะอยู่บ้านในสิ่งแวดล้อมที่คุณภาพชีวิตที่ดีถนนหนทางรถราวิ่งน้อยลงกินข้าวที่บ้านอยู่ที่บ้านอยู่กับครอบครัวสมถะใช้จ่ายเงินทองเล็กน้อยเท่าที่จำเป็นยังจะดีกว่าที่ให้เศรษฐกิจมันบูมแล้วมีอันตรายไปหมดทุกๆจุดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านผู้ชมครับอย่าประมาทเป็นอันขาดและผมเห็นแล้ว ว่าตอนนี้ถ้าญี่ปุ่นกลับมารอบสองเกาหลีใต้ก็เริ่มมีประปรายแล้วก็เริ่มมีประปรายแล้วและก็พูดตรงๆเราก็ยังไม่รู้เรายังไม่รู้อีกว่ากรณีของอียิปต์กับกรณีของเด็กซูดานนั้นจะมีปัญหาหรือเปล่าท่านผู้ชมจำได้ไหมไม่ใช่ที่สนามมวยอย่างเดียวที่พลตรีราชิตกลับมาจากอิตาลีแล้วทำให้เกิดการระบาดหนักตอนนั้นที่สำคัญที่สุดก็คือจำได้ไหมฮะมีพวกลูกไฮโซทั้งหลายที่เพิ่งบินจากกลับจากต่างประเทศแล้วไม่ได้กักตัวแล้วไปเที่ยวผับบาร์ที่ทองหล่อและทำให้ติดขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมกำลังคิดว่าประเทศไทยไม่ใช่ต้องใช้ New Normal อย่างเดียวต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตในการใช้ชีวิตอาชีพบางอาชีพธุรกิจบางธุรกิจจำเป็นต้องพลิกผันเปลี่ยนผับบาร์อาจจะต้องเลิกได้ไหมหรือว่าการชุมนุมอะไรที่ใหญ่ๆเลิกได้ไหมมาใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งอีกแนวหนึ่งที่เราจะต้องใช้กันต่อไปนะท่านผู้ชมครับนี่ก็เลยเป็นเรื่องของโควิด สิบเก้า